รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูผิดกับศรัทธาอ่ะ พวกเราก็กลับมาอ่ะเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาอ่ะ คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
วัดนี้เป็นหนึ่งในสิบวัดที่เฮี้ยนที่สุดในเมืองไทย เนี่ยผมเห็นผู้ชายอยู่ตรงนี้นะเป็นเป็นคนแก่ วัดนี้เป็นวัดโบราณมากครับประมาณสี่ร้อยปีตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททอง วัดที่เป็นวัดป่าเลยอ่ะในกรุงเทพเนี่ยมันหายากมากๆนี่เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบเข้าไปรู้สึกเลยว่านี่คือป่า
ในช่วงที่คุณเบญจเพสเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยคอยตามติดตัวคุณอยู่
ใช่
ว้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ตามคชาพาไปดูครับแบบ New Normal จริงๆ
ครับ
วันนี้แม้พวกเราไม่สามารถไปกันเป็นหมู่คณะได้
ครับ
เราก็จะแยกกันไปครับเรามาเจอกันทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับคุณเองเชื่อเรื่องวิญญาณไหม
เอ่อผมเชื่อเชื่อส่วนหนึ่งไม่เชื่อส่วนหนึ่งครับ
ผมมาตอนแรกไม่เชื่อเลยแต่พออายุยี่สิบห้ามีแบบจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมเชื่อขึ้นมาครับ
วันนี้รายการของเราจะพาพวกเขาไปพิสูจน์
ดีครับ
ยังไงครับคุณแจ็ค
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าในวันนี้นะฮะหมอบีนะครับจะพาไปวัดที่เฮี้ยนที่สุดเลยนะครับถ้าคุณพิมพ์ใน Google เนี่ยก็คือวัดปราสาทนะครับจังหวัดนนทบุรีนะฮะเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีวิญญาณเยอะมากๆนะครับรวมถึงอีกวัดหนึ่งนะครับก็คือวัดคุณแม่จันนะฮะเป็นวัดที่สงบนะฮะแล้วก็เป็นวัดป่าที่แบบอยู่ในกรุงเทพนะครับเดี๋ยวไปพบกับหมอบีกันเลยครับ
ถ้างั้นเราเดินไปตรงนู้นคุณหมอบีรออยู่ด้านนู้นแล้วฮะ
ครับ ได้เลยครับ
ทีมงานได้เดินทางไปที่วัดปราสาทซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณสวยงามเงียบสงบ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเมื่อครั้งดำรงพระยศเป็นพระยากลาโหมสุริยวงศ์ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเป็นวัดในสังกัดมหานิกายได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบซึ่งเป็นปีที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
โดยลักษณะของโบสถ์นี่เป็นเป็นลักษณะเรือสำเภาฐานอุโบสถถ้าเดินไปดูด้านนอกก็จะ คล้ายๆกับเรือสำเภาหรือเขาเรียกว่าตกท้องช้างก็สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางๆหรือปลายๆ
ความโดดเด่นของวัดแห่งนี้อยู่ที่อุโบสถมหาอุด มีลักษณะการก่อสร้างแบบก่ออิฐถือปูน ตัวอุโบสถลักษณะคล้ายท้องเรือสำเภา มีประตูทางเข้าอุโบสถสามบานไม่มีการสร้างหน้าต่างลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการสร้างช่องแสงด้านหลังองค์พระประธานหนึ่งช่องเพื่อให้แสงสว่างกระจายไปทั่วพระประธาน เสมือนมีพระรัศมีส่องแสงออกมาถือเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาอันมหัศจรรย์ที่บรรพชนได้สร้างสรรค์เอาไว้
เนี่ยผมเห็นผู้ชายอยู่ตรงนี้นะเป็น คนคนแก่โดนแทง
โดนแทง ที่หน้าอก
ทำไมคุณถึงเสนอวัดนี้ขึ้นมา
ก็จริงๆวัดนี้เป็นหนึ่งในวัดถ้าเกิดคน search Google อ่ะเป็นหนึ่งในสิบวัดที่เฮี้ยนที่สุดในเมืองไทย
คุณก็จะบอกว่าวันนี้รายการของเราคุณได้นำเสนอสิบวัด ต้องมีวัดเนี้ยที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ถามย้ำอีกเรื่องเดิมว่าตอนนี้คนที่ตามมาเขายังตามมาอยู่ไหม ตอนนี้รู้ยังเขาเป็นเพศอะไร นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมกลัวเลยนะครับ
คุณซัน
ครับ
คุณเคยมีประสบการณ์ตรงกับวัดนี้
ใช่ผมมีความหลังกับวัดนี้คือผมเคยไปร่วมรายการรายการหนึ่ง
อืม
ที่เหมือนกับว่าให้เชิงไปลบหลู่
ครับ
เขาให้ทำภารกิจหลายอย่างมาก
อ่า
แต่มีภารกิจหนึ่งที่ผมทำแล้วผมรู้สึกแย่มาก
ครับ
คือเขาให้ผมไปเขย่าเมน
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บคุณก็เจอบางสิ่งบางอย่าง
ใช่เขย่าเมนออกมาออกมาอะไรเงี้ย
ของโซนคุณเนี้ยจะไปอีกวัดหนึ่ง
ใช่ครับ
วัดนั้นคือ
วัดคุณแม่จันครับ
วัดแม่จันทำไมวันนี้คุณถึงอยากให้ไปวัดแม่จันฮะ
คือคนละธีมกันเลยครับอันนี้จะเป็นวัดที่แบบเข้าไปสัมผัสเนาะ
ใช่
ร่มรื่นร่มเย็นมากคือแปลกมากที่จะมีสถานที่แบบนี้ในกรุงเทพ
วันนี้พวกเราจะนำคุณไปครับอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีครับว่าหมอบีเนี่ยได้ทำช่อง Ghost Ambassador มีเพจงมงายสไตล์หมอบีครับรายการเราเนี่ยก็เคยนำเสนอไปตั้งแต่โอ้โหย้อนกลับไปทูตสื่อวิญญงวิญญาณตั้งแต่สมัยมูไนท์
ครับ
และเรื่องนี้ปกติคุณบีจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนกลัวผีอะ
อืม
แต่ทำไมวัดนี้คุณถึงบอกว่าเป็นวัดที่ผีดุที่สุด
คือไปเจอแล้วก็ไปกันหลายคนมากๆวันนั้นไปเนี่ยจริงๆน่าจะนับสิบคนได้
ฮะ ครับ
คือรายการผมจะเป็นแบบว่าอ้าวอยากอยากรู้ว่าจริงไหมอยากรู้ว่าไปทำอะไรไปเลยก็คือไปด้วยกันแล้วก็ไปไลฟ์สดๆหน้างานเอาเลย
ฮะ
แล้วก็วันนั้นเนี่ยพิเศษที่ว่ามีบุคคลผู้หนึ่ง
ครับ
ที่เขาเป็นมีความสามารถในการดึงดูดสิ่งที่มันผิดเหนือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยไปด้วย ก็คือเหมือนว่าถ้ามีคนคนนี้ไปเนี่ยจะแบบผีวิญญาณอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า
จะมาหา
เจอเห็นได้ง่ายประมาณนี้ครับใช่
พี่ยุ้ยเนี่ยเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นแรงดึงดูด
แรงดึงดูด
ของ
จะได้พี่บีจะได้ทำงานเยอะๆ
ของวิญญาณ
จริงเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่าใครที่อยู่ใกล้เขาหรือเขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะเป็นที่ดึงดูด
ในในไลฟ์ก็จะมีคุยกันว่ารู้สึกไหมว่ามันน่าจะมีใครมีเด็กสักคนหนึ่งตามมาอยู่อะไรประมาณเนี้ย
หมอบีทูตสื่อวิญญาณได้ถ่ายรายการทูตสื่อวิญญาณและพบกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้
พี่ยุ้ยรู้สึกมีใคร ตามเรามาเรื่อยๆไหม
เราว่าเขาน่าจะตามตั้งแต่เรามาแล้ว
ไอ้คนที่ตามเราอยู่เนี่ยมันเป็นผู้ชายผู้หญิงว่ะ ผู้ชาย
ผู้ชายแล้วเขาต้องการให้เราทำอะไรให้
ยังไม่รู้ว่ะจะแวบๆแล้วก็ไปเจอใครคนหนึ่งไม่รู้ใส่กางเกงขาสั้น
วาย
ซึ่งระหว่างที่ถ่ายทำรายการอยู่นั้นมีชายปริศนาใส่ขาสั้นเดินตามมากับทีมงานซึ่งหมอบีเข้าใจว่าเป็นหนึ่งในทีมงานที่มาด้วยกัน
มีใครเราใส่ขาสั้นมาปะ
ไม่มี ทำไมอ่ะมีใครบอกอะไร
อ้าว
มีใครบอกอะไร
ไม่มีใครใส่ขาสั้นใช่ไหม
ไม่มีครับ
คือ
โดนแทงเหรอ
ผู้ชายคนนี้
อืม
เออน่าจะใช่คนที่โดนแทงแหละ
อืมว่า
อันนี้กำลังคำนวณอยู่นะว่าน่าจะใช่
อืม
หลังจากนั้นได้ตรวจสอบจึงรู้ว่าชายที่เดินตามมานั้นเป็นวิญญาณที่โดนแทงหน้าอก ใส่เสื้อสีน้ำตาลกางเกงขาสั้น และต่อมาก็รู้ว่าชายคนนี้เป็นวัยรุ่นที่โดนทวงห้าร้อยบาท ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวแม้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ทีมงานรวมไปถึงตัวหมอบีเองก็ได้รับรู้และเผชิญกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเอง
ที่คุณได้รู้สึกได้เนี่ยคือศาลาเก่าที่ปัจจุบันเนี่ยเขาให้ชาวบ้านเนี่ยไว้ทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมกันเนี่ยนะ ตรงนั้นแหละ คุณบอกว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่แรงเพราะว่าเป็นศาลาที่เก็บธรรมาสน์นะฮะเก่าที่มีอายุกว่าสี่ร้อยปีตอนนั้นคุณไปคุณสัมผัสอะไรบ้าง
ก็ขึ้นไปบนศาลานะฮะขึ้นไปกันหลายๆคนแล้วก็มีธรรมาสน์เก่าแบบเก่ามากเลยแล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้หรือไม่ใช่ผมคนเดียวเนี่ยนะคือหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมแบบหอมประหลาดมากอ่ะ
เออกลิ่นเนี้ยกลิ่นเนี้ย ผมได้กลิ่นเนี้ย มันคือกลิ่นน้ำอบแล้วก็ กลิ่นกำยานอ่ะ
ซึ่งในระหว่างการถ่ายทำรายการนั้นทีมงานและตัวหมอบีก็จะได้กลิ่นปริศนาโชยมาตลอดรายการ
ผมยังได้กลิ่นน้ำอบอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตรงข้างหลังธรรมาสอ่ะ
เหรอ
ใช่
พี่อยู่ได้กลิ่นอะไร
กลิ่นไม่ค่อยดีอะกลิ่นไม่หอมอ่ะ
แล้วมีมีแบบสัมผัสได้ไหมฮะว่าตรงนั้นเนี่ยมีมีวิญญาณหรืออะไรมีไปเจออะไรบ้างไหมฮะ
คือสมัยก่อนเวลาผมไปไหนที่หนึ่งอ่ะเราก็จะเหมือนกับเปิดเต็มที่ว่าอ่ะใครมีอะไรอยากให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มามาได้เนี่ยก็เลยก็จะมีคนนู้นคนนี้มาก็จะมีนอกจากน้องที่ถูกแทงแล้วก็จะมีคุณตาคนหนึ่ง
ตอนตอนเต่ามาที่เนี่ย เต่ารู้ไหมว่าที่นี่เขามีสับปะเหร่อป่ะมันมีแบบชื่อหนึ่งอ่ะที่เขาบอกมา
เอ้ยผมได้กลิ่นเหม็นเน่าจริงๆแล้วก็ได้ยังได้กลิ่น
อยู่เนี่ยอยู่หลังที่
ยังได้กลิ่นน้ำอบอยู่ด้วยอ่ะ
เนี่ยผมเห็นผู้ชายอยู่ตรงนี้นะเป็นคนคนแก่ เป็นคนแก่แบบแก่มากอ่ะ ถือร่มอ่ะ
ถือร่มด้วย
น่าจะแบบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างอ่ะตอนนี้เขา หวงห่วง เมียเขามากอ่ะ
แล้วพอไปสืบสืบสืบก็เลยรู้ว่าเออมีคุณตาคนหนึ่งจริงๆอุบัติเหตุหน้าวัดเลยข้ามถนนกำลังจะไปหาคุณยายแล้วโดนรถชนเสียชีวิต
ว้าย
ครับ
ตัวคุณเองเคยมีประสบการณ์ตรงกับวัดนี้อย่างที่คุณบอกตั้งแต่ต้นรายการว่าครั้งหนึ่งคุณเคยไปร่วมรายการ
ฮะ
รายการหนึ่งแหละมันเป็นปฏิบัติภารกิจสำหรับการถ่ายทำตอนนั้นเขาให้คุณทำอะไร
เขาให้ผมทำหลายอย่างมากให้ผมไปเขย่าเมรุแล้วก็ตะโกนออกมาออกมาเมรุที่เขายังใช้เผาศพอยู่
จนปัจจุบันนี้
จนปัจจุบันนี้แล้วก็ให้ผมทำพิธีเกี่ยวกับกินไข่ขาวอะไรเงี้ยแล้วหน้าเมรุเลยนะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ แปลกอย่างหนึ่งคือผมทานไข่ขาวเข้าไปไม่มีรสชาติอะไรเลย
คุณซันเองคุณเชื่อมาเสมอว่าทุกวันนี้ผีผู้หญิงก็ยังตามคุณอยู่นั่นแหละ
คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเห็นเขาแค่ตอนอายุยี่สิบห้าแล้วตอนอายุยี่สิบห้าผมรถชนสี่ครั้งในเดือนเดียว
โอ้โห
บางทีผมกลับคอนโด ผมก็เข้าเข้าคอนโดไปแล้วยามถามคุณซันครับไม่ไม่ไม่ชวนผู้หญิงคนนั้นลงมาด้วยหรอ
เขาบอกว่าอยู่ดีเงินที่เคยได้ได้ก็ไม่เห็นจะเหลือเลย
ใช่มันบางทีสิ่งที่เราจะได้งานเราก็ไม่ได้
ซึ่งเอาง่ายๆเรียกได้ว่าไม่มีอะไรดีเลย
ไม่มีอะไรดีเลย
สภาพซันตอนนั้นคือผอมแบบอีแจ๊คมึงต้องเห็นสภาพมันคือผอมแบบ คือสภาพไม่ได้เหมือนซันอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนโดนอะไรแบบบังอยู่
ครับ
อะไรประมาณนั้นสุดท้ายผมเลย โทรหาคนที่เขาแบบรู้เรื่องนี้
อืม
แล้วก็เพิ่งไปขอขมาที่วัดนี้มาเมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วเอง
อย่างคุณซัน คุณบอกว่า ตัวคุณเองจากที่ไปขอขมาเขาปุ๊บชีวิตก็พลิกเลยเหมือนกัน
ชีวิตก็พลิกเลยอะไรที่แบบว่า แบบว่าได้ยากๆแต่ก่อนก็คือไม่ได้ได้ยากตั้งแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแบบอย่างเช่นงานหรืออีเวนต์หรือรายการต่างๆพรีเซนเตอร์ผมก็เพิ่งมามี ได้ไม่นานอยู่วงการมาเป็นสิบสิบปีไม่เคยได้พรีเซนเตอร์เลยเพิ่งมาได้
คือพูดตรงนะว่ามันไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องความในเรื่องรายการเรื่องเรื่องความสนุกเรื่องอะไรก็ว่านไปอย่างนี้ใช่ไหมครับการที่มันจะส่งผลมากส่งผลน้อยเนี่ย สิ่งเหล่านั้นน่ะมันส่งผลกับชีวิตมันไม่ได้มากขนาดนั้นหรอกมันขึ้นอยู่กับตัวเราที่แบบว่าเราคงอยู่ในศีลธรรมดีมากน้อยขนาดไหนผมรู้แค่ว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงอ่ะมันมาจากสองชื่อก็คือชื่อเล็กกับชื่อน้อย
เดี๋ยวนะ ชื่อพ่อแม่ผม พ่อผมชื่อเล็กแม่ผมชื่อน้อย
วัดที่เป็นวัดป่าเลยอ่ะในกรุงเทพเนี่ยมันหายากมากๆนี่เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบเข้าไปรู้สึกเลยว่านี่คือป่า
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้